ก็วันนี้พีทก็มีออก paper เป็นตัวอัปเดตตัวเลขดัชนีราคารถยนต์แล้วก็รถบรรทุกมือสองนะครับก็เป็นตัวเลขล่าสุดเนี่ยเป็นของเดือน ตุลาคมนะครับ ขอแยกเป็นส่วนๆแล้วกันก็คือเริ่มที่ฝั่งรถยนต์ก่อนนะครับตัวรถยนต์ในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นภาพการเติบโตของ year on year ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดดูเลขเนี่ยก็โตขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ year on year โดยเฉลี่ยเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เราก็เห็นตัวเลข ที่ยังเป็นภาพ growth year on year อยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็สะท้อนมาว่า ตัวราคารถยนต์มือสองเนี่ยมันเริ่มพลิกกลับขึ้นมาจากตัว bottom แล้วนะครับ เหตุผลนะครับที่ราคารถยนต์มือสองเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับผมว่าหลักๆเนี่ยก็มาจากฝั่ง supply นะครับเพราะว่า แต่ก่อนในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ถึงต้น ยี่สิบสี่ เนี่ยเราจะเห็นภาพตัวราคารถยนต์มือสองเนี่ยที่มันลดลงมาค่อนข้างแรงนะครับ เหตุการณ์ณตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าบริษัท Finance ที่เป็นคนปล่อยตัวสินเชื่อที่เกี่ยวกับตัวรถยนต์เนี่ย เจอปัญหาเรื่อง asset quality นะครับแล้วเขาก็มีการไปยึดรถฝั่งลูกค้าเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับพอเขายึดเข้ามาเยอะเนี่ยเขาก็ต้องเอารถพวกเหล่านี้เนี่ยไปขายในตลาดนะครับพอลงมาขายในลานประมูลขายในตลาดปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ตัว supply เนี่ยมันเข้ามาในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้ตัวราคารถยนต์ มือสองเนี่ยมันปรับตัวลงมานะครับ แต่พอช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ภาพตัวนี้มันก็เริ่มดีขึ้นนะครับบริษัทไฟแนนซ์ทั้งหลายเนี่ยเขายึดรถมาเยอะมากแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เขาเคลียร์ ตัวพอร์ตของเขาไปเกือบหมดแล้วนะครับก็ทำให้ภาพการยึดรถเนี่ยมันลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญก็ทำให้ตัว supply ในตลาดเนี่ยมันมีของใหม่ใส่เข้าไปน้อยลงนะครับก็ทำให้ ตัวราคารถยนต์มือสองเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มาถึงปัจจุบันนะครับ ผลดีกับตัวกลุ่มไฟแนนซ์จากเรื่องราคารถยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือพอราคารถยนต์เนี่ยมันเริ่มนิ่งนะครับแล้วพอมันไม่ค่อยลงแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นขาขึ้นด้วยนะเพราะ year on year มันก็บวกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบเนี่ยก็ทำให้บริษัทเนี่ยเขามีความกล้ามากขึ้นนะครับที่จะไปปล่อยตัวสินเชื่อ มากขึ้นนะครับก็จะเห็นภาพ loan growth ที่มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆกับว่าแต่ก่อนเนี่ยพอปล่อยสินเชื่อไปเนี่ย ตัวทุน ของรถยนต์ที่ปล่อยไปเนี่ยมันเคยร้อยบาทเนี่ยแต่แต่ก่อนเคยคาดว่ามันจะลงสักเก้าสิบบาทเป็นในหนึ่งปีเป็นตามแบบการ ลดมูลค่าของรถยนต์ตามปกติต่อปีนะครับแต่ว่าจริงๆมันไปลงแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย พวกบริษัทไฟแนนซ์ที่ปล่อยไปเขาก็ขาดทุนกันใช่ไหมครับพอถ้าเกิดราคารถยนต์มันนิ่งแล้ว บริษัทไฟแนนซ์เขาไปปรับพวก value ในการปล่อยแล้วเรียบร้อยเนี่ยไอ้เรื่องปัญหาเรื่องขาดทุนรถยึดเนี่ยก็จะหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ด้วยตัวเลขตัวดัชนีราคารถยนต์มือสองเนี่ยพอมันนิ่งขึ้นแล้วมันเริ่มมี growth เนี่ยพวกบริษัทก็จะกล้าปล่อยมากขึ้น มา part ที่สองนะครับก็คือตัวรถบรรทุกนะครับอันนี้ก็จริงๆภาพคล้ายๆกับรถยนต์นะครับแต่ว่าตัวเลขที่มันฟื้นกลับมาเนี่ยมันฟื้นไม่แรงเท่ารถยนต์นะครับ รถบรรทุกก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งที่ราคารถมือรถบรรทุกมือสองเนี่ยมันปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับในช่วงปีสองหนึ่งถึง ปลายปลายปลายปีสองสี่จากตัวปัญหาเรื่อง demand การใช้รถบรรทุกที่มันหายไปนะครับจากทางภาคเศรษฐกิจ การรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ภาคเกษตรนะครับที่ช่วงนั้นมันก็มีเอลนิโญด้วยทำให้ภาคเกษตรมันก็ซึมไป ก็ทำให้ตัว demand การใช้รถบรรทุกเนี่ยมันหายไปนะครับพอรถบรรทุกมันไม่มีคนซื้อเนี่ย supply ก็ยึดเข้ามาเยอะเหมือนกันเพราะว่าพอ demand หาย คนที่ออกรถไปก็ไม่มีตังค์มาคืนหนี้พอไม่มีตังค์มาคืนหนี้ก็ยึดเข้ามาด้วยก็เลยมีปัญหาทั้งฝั่ง supply แล้วก็ฝั่ง demand เนี่ย ทำให้ราคารถบรรทุกมือสองเนี่ยมันปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นภาพ year on year เนี่ยที่มันกลับมาเป็น flat year on year แล้วนะครับก็อยู่วิ่งวนอยู่ประมาณสัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ year on year มาเนี่ยประมาณสัก หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับก็ทำให้เราเชื่อว่าตัวราคารถบรรทุกมือสองเนี่ยมันก็เจอ bottom แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่ามันจะกลับขึ้นไป อ่าอย่างภาพที่เป็น growth year on year คล้ายๆภาพของตัวรถยนต์ได้ไหมผมก็ยังมองว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าด้วยปัจจัยในระยะสั้นระยะกลางเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นปัจจัยที่มันจะมาช่วยตัว demand ของรถบรรทุกเท่าไหร่นะครับก็ทำให้ มองลงมาที่ตัวหุ้นที่เกี่ยวข้องกับตัวสินเชื่อรถบรรทุกนะครับอย่าง เอ เอส เค ธานีแล้วก็ Micro เนี่ย เราก็ยังมองเป็นลบอยู่นะครับเพราะว่าด้วย demand ของการใช้รถบรรทุกที่มันน้อยคนมาขอสินเชื่อก็น้อยลง พอร์ตเก่าที่ที่พอเคยปล่อยๆไปเนี่ยคนก็ไม่ได้ต่อสินเชื่อกันก็ทำให้พอร์ตสินเชื่อของทางฝั่งรถบรรทุกเนี่ย มันปรับตัวลดลงนะครับรายได้ตัวดอกเบี้ยของกลุ่มรถบรรทุกก็ลดลงเช่นกันนะครับพอ top line มันลดลงเนี่ยตัว bottom line เนี่ยก็โดน contract ลงมาด้วยเหมือนกันนะครับก็ทำให้ตัว outlook earning ของฝั่งรถบรรทุกเนี่ยมันดูไม่ค่อยดี ก็สรุปเป็นภาพ sector นะครับเราก็ยังชอบตัวที่เป็นเกี่ยวข้องกับรถยนต์เป็นหลักนะครับก็คือกลุ่มจำนำทะเบียนนะครับ top pick เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับติดล้อเนี่ยเรายังคงโฮเป็น top pick อยู่นะครับที่ราคาเป้าหมาย ยี่สิบสามจุดห้า บาท กับที่เรามีการเปลี่ยนไปก็คือเราเอาตัวศักดิ์สยามออกนะครับจาก top pick แล้วก็ใส่ตัวเทอร์โบเข้ามาแทน เหตุผลที่ใส่เทอร์โบเข้ามาแทนนะครับก็คือด้วยราคาหุ้นที่หลายท่านอาจจะตามเนี่ยก็เห็นราคาหุ้นเทอร์โบปรับตัวลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ย valuation ของตัวเทอร์โบเนี่ยมันลงมาค่อนข้างถูก price per book เนี่ยมันเหลืออยู่ที่ประมาณสักศูนย์ จุด ศูนย์จุดแปด เกือบเกือบ ศูนย์จุดเก้า เท่านะครับเทียบกับของศักดิ์สยามเนี่ยมันเทรดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า เท่าเนี่ย แต่ อาร์ โอ อี ของตัวเทอร์โบเนี่ยมันเยอะกว่าศักดิ์สยามนะครับศักดิ์สยามเนี่ย อาร์ โอ อี อยู่ที่ประมาณสัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเทอร์โบเนี่ยอยู่เกือบเกือบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้เรามองว่า ตัวเทอร์โบเนี่ยทั้ง earning ทั้ง valuation เนี่ยก็ดูมีความน่าสนใจมากกว่านะครับ แล้วเราก็มีการอัปเดตกับบริษัทมาในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าก็ได้พูดคุยกับเขานะครับก็มองว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็น่าจะเป็นไตรมาสแรกที่จะกลับมาเห็นตัว loan growth ของในตัวฝั่งเทอร์โบนะครับเพราะว่าช่วงไตรมาสหนึ่ง สอง สามที่ผ่านมาเนี่ยเขามีการไป lean ตัวสาขา มีการคุมตัว asset quality ลงมานะครับแต่ไตรมาสสี่เนี่ยเขาบอกว่าภาพมันดีขึ้นแล้วก็ออกกลับมากล้าปล่อยได้มากขึ้น นะครับก็ทำให้ตัว loan growth เนี่ยเราน่าจะกลับมาเห็น ก็เลยคิดว่าฝั่ง earning เนี่ยเขาน่าจะ deliver ได้ตามที่เรา forecast ไว้ครับ ก็โดยรวมของตัวกลุ่ม Finance ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับพี่ครับก็คือตัวภาพ กลุ่ม Finance ที่เป็นเกี่ยวกับ รถ มือสองเนี่ยก็คือภาพที่มองว่ามันน่าจะ
ครับ
bottom ไปแล้ว แล้วก็เริ่มเห็นการฟื้นตัว แต่ว่าการฟื้นตัวจะไม่แบบ across the board เนอะ ตัว
ครับ
รถยนต์ดูอย่างที่พีคบอกว่าดูมันฟื้นได้ดีกว่า รถบรรทุกดู พอลงมาแล้วก็กองอยู่ข้างล่างเลยเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่
ใช่ครับอืมครับ
คืออาจจะต้องรอภาค ก่อสร้างภาคเกษตรอะไรอย่างนี้ให้เศรษฐกิจมันฟื้น
ใช่ ครับ
ตัวนี้ถึงจะฟื้นได้แต่ว่าก็ดูอาจจะลำบากหน่อยเนาะ แล้วก็ ตัว ตัวระยะสั้นนะครับ กลุ่มนี้พีคมอง earning คิว สี่ เป็นไง คิว คิว year on year คิว คิว เร่งตัวขึ้นไหม
อ่าก็แบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับก็เป็นฝั่งรถยนต์แล้วก็ฝั่งรถบรรทุกนะครับอ่าฝั่งที่เป็นอ่าสินเชื่อรถยนต์นะครับก็คือพวกจำนำทะเบียนเนี่ยก็มองว่า คิว สี่ เนี่ยน่าจะเป็นอ่าไตรมาสที่เอ่อดีขึ้นนะครับจากเรื่องของตัว Loan Growth ที่เขาก็เริ่มกลับมาปล่อยกันมากขึ้นนะครับในช่วงที่ผ่านมาจากเรื่องตัวทางราคารถด้วยแล้วก็จากที่ฟัง message จากทางฝั่งผู้บริหารเนี่ยก็คิดว่า อ่า คิว คิว Year Year เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าฝั่งรถบรรทุกเนี่ยเรามองว่าน่าจะลดลงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือ Top Line เนี่ยมันถูก pressure จากเรื่อง อ่าพอร์ตสินเชื่อที่เขาลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดดูพวกยอดจด อ่ายอดขายรถบรรทุกเนี่ยมันก็ตกลงมาค่อนข้างเยอะก็ทำให้ตัวคนปล่อยสินเชื่อเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีลูกค้าใหม่เข้ามาเพิ่ม แต่ลูกค้าเก่าเนี่ยมันก็หมดอายุหนี้กันไปมันก็คืนเงินกันมาแต่ว่าไอ้เงินที่คืนกลับมาเนี่ย อ่าพวกบริษัทรถบรรทุกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาไปปล่อยใหม่ได้นะครับก็ทำให้ตัว Top Line มันถูก pressure อยู่ก็คิดว่า Earning ของฝั่งรถบรรทุกเนี่ยน่าจะเป็นภาพลบทั้ง Year Year แล้วก็ คิว คิว ครับแต่รถยนต์เนี่ยน่าจะเป็นบวกทั้งคู่ครับ
ครับก็คือ Finance ยัง recover ไม่ทั่วถึงยังต้องเป็น selective
เลือกเรื่อง
ใช่ปะ
Selective ครับ
โอเคได้ขอบคุณมากครับพีคครับ